ไม่น่าถึงก็ไฟต้องปล่อยไปแล้วเซซีนดูว่า Illuminate เดินมาแรงๆตรงนี้ข้ามมาแล้วตัด สามเค ก่อนครับอ้าวแล้ววงกิน
แล้วโดดขึ้นมาเห็นเต็มๆสองคนหนึ่งคนหนึ่งน็อกยังไง double kill ไปจากเนรอสครับ
เรียบร้อยครับ โอ้โห Illuminate มังสีโสครับท่านผู้ชมครับ
ธนวัฒน์มาด้านหลังครับแล้วโพแท็กเหมือนจะไม่รู้ตัวแล้วโพแท็กโดนเคาะน็อกไปจากธนวัฒน์เอาเลยครับโพแท็กโดนน็อกไปก่อน
แม่เป็นตัวที่ค้ำอยู่ด้านหลังไกลๆมาแต่ว่า เจ เค อาร์ ครับแม่เอาตัวรอดเก่งเหมือนกันแล้วมาจังหวะนี้เป็นปอร์เชสไปน็อกใส่
เฮ้ย
เจ เค อาร์ มาครับและรู้แน่นอนถ้าไม่โดดลงได้
เนี่ยซิกแซกก็ไป headshot น็อกใส่ทางหน้าของชิกซิ่งครับ
โอ้แล้วเพชรเด็ดก็โดนไปด้วยนะฮะแล้วมาหมดไหมหมดแล้วนะฮะแบบนี้น่าจะหมดแล้วฮะเรียบร้อยหรือเปล่าแล้วเป็นเลออนคิวยังน็อกใส่ซิกแซกมาและสุดท้ายออกสิบหกเลยครับผมสำหรับโตเกียวตัดมาที่ตรงนี้ครับสำหรับหมูสเต๊ะแล้วหมูสเต๊ะพีกออกมายังไงซ้ายมือแล้วเป็นหมูสเต๊ะยิงน็อกไปได้ก็จริงแต่ว่าเป็นแมคคซี่ซ้ำออกจากเกมมาครับแล้วก็โอลิมปัสนะฮะไปน็อกใส่ไม้ตีมาเคซีออมัสไปโดนระเบิดน็อกไปแล้วไม้ตีโดนซ้ำออกจากเกมมาเจสเคโดนน็อกไปโอลิมปัสก็โดนน็อกไปด้วยครับ
โอ้โหแล้วไปได้ก่อนเนาะไปเป็นน้องเจสเคได้เหมือนกันตรงนี้แล้วโมริซิก้าครับมาซ้ำบอทของ เอฟ ดับเบิลยู
แล้วขึ้นรถครับพี่อาร์ตขึ้นรถมาแล้วยิงฟรีมาจังหวะนี้น็อกไปหนึ่งมาแต่ว่าเจเยอร์โดนน็อกอีกแล้วแล้วสุรบีไปซ้ำรีเจซี่เอ็กออกจากเกมครับ
เฮ้ย เอาละครับสวิตแม่เกือบจะ double knock เหมือนกันเมื่อกี้แล้วพยายามจะซ้ำ พยายามจะซ้ำก่อนโอ้โหดูครับสวิตเอาแล้วปาระเบิดซ้ายไป
โอ้แล้วดูเพอร์เพมูดและระเบิดไม่ได้ไปครับผมท่านผู้ชมแต่ประเด็นคือระเบิดที่สวนมายังไม่โดนสวิตช์ครับ
เอา โอ้โหตอนนี้หนักแล้วครับตรงนี้แล้ว เอ ดับเบิลยู Sport ครับจบสิบห้าไปแล้วครับไปฟิลจิกโยไปเก็บจัสโซเมนต์ได้เหมือนกันแล้วสวิตไปเก็บสวิตซี่ได้สวิต
สองทางแล้วมาขวามาขวาแต่ประเด็นคือมองไม่เห็นนะสำหรับเซนซีนมองไม่เห็นและพีคมาจังหวะนี้เป็นเซนซีนเก็บเจเยอร์เข้าไปแอตแทก
ไปแล้วครับแม่จิกโยโดนเต้เก็บออกจากเกมไป
โอ้แล้วดูโซดาบิขึ้นมาจังหวะนี้แล้วดูโซดาบิโซดาบิจะยิงตัวที่สองมาแต่ว่าจังหวะมันพลาดไปแล้วแล้วคือตัวด้านหลังยังไงตัวด้านหลังขึ้นมาแล้วเป็นวันลักไปน็อกใส่ริวซบมาแล้วจะเดินต่อ
เฮ้ย
สองคนตรงนี้แล้วขึ้นมาดูจังหวะพีคเข้ามาแล้วเป็นเมจิกครับสองคนตรงนี้ที่ไปปิดใส่สอสมพงษ์มาหมดเลยครับ
โอ้โหเก้าคิวเข้าไปแล้วแล้ว Golden Cat มายังไงต้องการแต้ม Golden Cat Golden Cat บอกจะเอาไม่เอาถอยเลยหลบระเบิดก่อนตอนนี้ แล้วไฟมาครับ
โอ้ คือวาลักยังไงซ้ายมือพีคมาแล้วเจอมาเป็นจังหวะนี้แล้วเป็นชิคเก้นอโลยิงดีกว่าครับแล้วดู headshot วาลักเข้าไปเมจิกอีสปอร์ตเหลือคนเดียวแล้วครับ
โลนไปครับเอาเลยครับเป็นโอกาสซิกเนเจอร์เกมมิ่งที่จะเก็บแต้มมา และดูช็อตนี้วัดสุดกันไปเรียบร้อยเป็นสปาร์เกอร์เก็บบอสชีออกจาก
มากันเป็นแก๊งนะ ไฟดุด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วเดินเข้ามาหน้ากระดานเรียงหนึ่งภาพตัดกลับมาลูดน็อกล็อกกี้จิมน็อกโปเลนเซก้าไปล็อกกี้จิมเหลือสิบสามเดินขึ้นชั้นสองมาบอกรอก่อนขอขอหลบหน่อยรีเจนซี่เอ็กซ์ซ้ำล็อกกี้จิมน็อกไปเหมือนกัน trade น็อกกันมาบอสเซนจัสโมเมนต์เดินหนี จัสโมเมนต์กำระเบิดจังหวะกำระเบิดโดนยิงมาเจ็บหนักธนวัฒน์ไปน็อกอโฮลิกของ สามเค มาทริกระเบิดมาไม่โดนโอ้โห
โอ้ย
ไม้เนไปซ้ำไม้ทีออกจากเกมไปแล้วลีเจนซี่เอ็กยิงฟรีตัวหลังเรียบร้อยหัวขมำไปสวัสดิ์แก๊งอีกด้านหนึ่งไปน็อกจัสโมเมนต์ได้จัสโมเมนต์ก่อนน็อกไปน็อกบอลโบสเหมือนกัน
แล้วดูครับกินนี่พยายามจะออกมาเอาแล้ว เจ เค อาร์ ไปเก็บคิวออฟมาเท้าจากเกมไปแล้วออลิปัสไปน็อกใส่ซิกแซกแล้วออลิปัสโดนเนตเก็บสองไปเลยฮะซิกแซกแองเจลิง
ใช่ครับยิงน็อกหนึ่งระเบิด double kill ไปแล้วโอมาจังหวะนี้ครับน็อกกินนี่มายิงแจมคิซิวะไปน็อกบานาน่าวันและเนเน่จังหวะนี้ไปเก็บกินนี่ออกจากเกมคิซิวะไป headshot บานาน่าวันออกจากเกมแล้วสวายแกงไปเก็บจัสเมนสวายแกง
โอ้
double kill บอสเซนเอ๊ะเปิดบอหมูจบแต้มจากริวซบไปสอสมพงษ์อีสปอร์ตจบอันดับสิบและลูดมาโลสเตดน็อกเนสเอไปโลสเตดและเจเยระเบิดน็อกโอลิมปัสของ เอฟ ดับเบิลยู Sport โลสเตดเจ็บหนักเฟิร์สเอ็ดก่อนเอสซีเมนไปน็อกสไตล์จีได้ไกซาทูน่าเหลือคนเดียวครับท่านผู้ชมครับมูซาเตะและโดนกดมาของดีเคสเรียบร้อยหรือเปล่าแล้วเป็นโลซิ
ผมบอกเลยว่ากดดัน สิบห้า สิบหก ไปเรื่อยๆอีก
ใช่ครับแล้วแถวเราเดินมาเจมน็อกก่อนแล้วเต้ไปน็อกเจมได้แล้วโดนส่วนขึ้นมากับสวิตสู้ขาใจมินี่น็อกเต้ไปครับ
เอ้า
trade น็อกกันมา
โอ้โหยังฮะยังไม่เป็นคิวตอนนี้วิ่งกลับมาชุบเพื่อนก่อนแบบเลสวิตครับปาสโมบันดึงขึ้นอย่างไวเลยครับ
ช่วยเต้ ด้านหน้าเป็นเสาเสาห้าเสาไม่เสาห้าช่วยด้วยเรียบร้อยเจเยอร์น็อกเต้ไปแต่ไม้ทีไปน็อกเจเยอร์ trade น็อกไปครั้งหนึ่งแล้วไม้ที double น็อกแล้วเก็บสวิตออกจากเกมจากไม้ที
เรียบร้อยเรียบร้อย เจมโดนยิงสวนมาจากไม้ทีหมดเลยท่านผู้ชมครับแบบนี้เป็นไบค์เนี่ยมาช่วยด้วยเลย
เชษจะตบหลังบอเชษเห็นหลังโล่งๆควักมาแบริวคูณสามยิงขาไปทีแล้วยิงยิงติด
เอ้า โอ้บอเชสครับเรียบร้อยครับบอยิงไปไม่น็อกเมื่อกี้เขาสวนกลับมาเป็นจิโกโยกับทางด้านของสเคซีฮัมมัดได้แต้มคิวจากไบค์เนี่ยและบอเชสมาได้ครับ
และซิกเนเจอร์สิบเอ็ด kill ครับและคิวคอนเฟิร์มฟ็อกซ์ตอนนี้พวกเขาจะกินไก่แล้วครับ
เอาแล้วท่านผู้ชมครับซีเนเจอร์เก็บ kill มามากพอแล้วครับกับการที่จะเป็นที่สองของวันนี้และคิวคอนเฟิร์มฟ็อกก็มีสิบเอ็ด
เฮ้ย
kill เหมือนกัน
อะไรวะนะท่านผู้ชมแล้วเดินไปเหมือนโมโหหิวครับแมคเคนซี่แมคเคนซี่แล้วไม้ทีวิ่งหนีออกนอกวงไม้ทีบอกหนีออกนอกวงหลบหลังหินก่อนมาทีละคนแล้วแมคเคนซี่กดด้วย
เอ้ย เรียบร้อย
เอ เค จบ
ยังมีชาร์เปอร์หลุดมา msc ธีรทรจากนิววี่และ เอ็กครอส ครับเป็นไกเซอร์ทูน่าครับผม
โอ้โห ต้องได้แล้วนะ อย่างนี้นะชาร์เปอร์ครับ minoru ด้วย แล้วรอบนี้ เอ เอ ครับผมต้องได้แชมป์นะ ไม่ใช่ได้อันดับสุดท้ายครับผม เอ เอ ข้างหน้าตรงนี้ครับ มีแน่ๆฮะทวัติเฮดมีแน่ๆ มีแน่ๆ แล้วยิงไล่ โอ้โห แล้วนัดสุดท้ายครับ เกี่ยวเอาไว้แล้วเคซี่ฮะจากไหนเดี๋ยวจะหลังไล่หรือเปล่า ไม่ใช่ แล้ววิชาก็มากอดตัวนี้รวบตึงไปใส่โดนิก้าครับผมแล้วไปแล้วชาร์เปอร์ฮะนิ่งๆมา นิ่งๆมา แล้วนิ่งๆมา แต่ว่าสุดตรงนี้ไม่นิ่งกันแล้วชุดเดียวเลยฮะ โอ้โห ของเบรซิก้าครับ เกี่ยวหัวล่วงมาเลยฮะเจอรี่ก็โดนซ้ำมาจะวาลังแล้วไปทีไปยิงโอมา แล้วมาแล้ววันกับลิเจซี่เอกับซิกแซกครับกับกิซิวะช่วยกันแล้วมาแล้ววันก็โดนซ้ำกิซิวะระเบิดใส่ออกขวามาจะซ้ำตัวน็อกลิเจซี่เอที่อยู่หลังรถกันแล้วโดนหรือเปล่ากันลูกนี้แล้วกินนี่โดนระเบิดตัดมาแต่ว่าชิ่งลงมาตรงด้านหน้าแบบนี้ไม่ถึงชาร์เปอร์กันระเบิด เอฟ ดับเบิลยู
โอ้แล้วขึ้นสูงไม่ได้นะสำหรับโอลิมปัสและดูระเบิดลูกนี้ก็ท่านผู้ชมเต็มเต็มครับเรียบร้อยคิมสิวานน็อกไปและเนเน่เป็นน็อกใส่สปาร์เกอร์
อุ้ย โอ้ระเบิดได้เรื่องได้ราวครับแล้วเจเยอร์มาขอแจมด้วยโดยที่แย่งคิวไปคิสิวะก็ตายกินนี่โดนระเบิดไปหนึ่งทีครับซ้ำจากโอลิมปัสโอ้โหสักล่วงสักคนนึงจะได้มีคนรอดด้วยนะฮะไม่งั้นจะตายหมดแล้วขับมาทิมเลยขับมาทิมเลยระหว่างทางมันเจอของแวะสักนิดนึงแล้วนี่เพื่อนก็ทิมกันเองหรือเปล่าไม่ใช่เป็นวุซี่ขับมาชนสปาร์เกอร์ปาดไปตรงนี้ครับบอสเซนซิเนเจอร์ครับกระสุน
นี่ไง
นี่ก็ต้องรวบเลยโอ้แล้วจังหวะดีครับเข้ามาไม่ได้ถืออีกแล้วครับเปิดตรงนี้พยายามผมเข้ามาแล้วต้องตัดเขาให้ได้ก่อนจังหวะที่จะถึงตรงนี้ครับตัวไซเกอร์ยิงสวนใส่ทูเกซี่บาลาเต้ตายตรงนี้เป็นคิวบอลโบสมาแล้ว ดี เอ็ม จี ใส่เลลิกทางวันเทสโดนน็อกมาจากเลออนและดูครับสี่คิวรวดเลยตัวไซเกอร์เก็บเอาพี่เกมมิ่งก็ต้องเบรกว่าตอนนี้เหลือสิบคิวไปแล้วก็แปดบิตแล้วตัวไซเกอร์ตัวนี้มีแค่สี่แต่ขอรับจบตรงนี้ได้ไหมสองสองพงอีกสองครับเดินมาหวดเลยลิวซบโดนเปิดหัวน็อกมาตัวแรกแล้วตัวหลังยังง้างแฟดอยู่ครับโอมรู้ตำแหน่งแล้วแต่ว่าคนเดียวจะรับมือไหวหรือเปล่าขอตัดสักหนึ่งน็อกแต่ยังไม่ได้ครับโอม
เอาละฮะโอมยังไงครับตรงนี้มีระเบิดเบรกมาเขาอ้อมดักซ้ายมาขึ้นขวาสูงก็ไม่ได้มีแปดบิตเจอไฟเจอทุกอย่างมาตายดีกว่านะฮะโอมบอกเจอเป็นหนึ่งร้อยแต้มนะครับดูฮะสำหรับเจกุดอฟและก็นอนเนียนขนาดนี้ขอสักหน่อยหนึ่งนะฮะตรงนี้เอาแต้มมาและแต้มที่ร้อยครับผม
โอ้โห เรียบ เอาเพื่อนผม
ออฟและไม่ไหวต้องขึ้นมาโชว์ตัวสักเล็กน้อยตรงนี้รถตีลังกามารีบๆลงมาสักทีนะฮะรถตรงนี้แล้วมันไม่ไหวครับจังหวะรถมันระเบิดมาแล้วเป็นโตเกียวสไตรเกอร์ครับมาได้แชมป์
โอ้โห ไม่เข้านะฮะแล้วเมจิกมาช้ากว่าก็เลยโดนรับไปแล้วเจอเพื่อนเก่าตรงนี้ขึ้นมากันหรือเปล่าสำหรับโยนิก้าเข้ากับเปอร์เปิลบูแต่ว่าคิงเซียวมาโดนยิงสวนมาก่อนแล้วก็โดนซ้ำมา ดี เอ็ม จี ไปโดนน็อกจากเกมเหมือนจะแก้แค้นคืนในรอบที่แล้วครับสำหรับแอคแท็กออนไลน์ของอารีเกมมิ่ง
ดูอาจัสโมเมนต์ขึ้นมานะฮะตอนเคไปน็อกใส่โอมมาได้นิวริก้าปาระเบิดเข้าไปแต่ว่าขวาขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงครับแมคเคนซี่ไปน็อกใส่บอสเซนมาจัสโมเมนต์ไปน็อกใส่นิวริก้ามาและริวโซไปน็อกใส่ตองเค
มวยถูกคู่มวยถูกคู่ฮะแล้วด้านหน้าไม่ถอยแล้วใบตีแกตัดสินใจเฮ้ยใส่เกียร์ผิดหรือเปล่าว่าเพื่อนจะใส่เกียร์
เรียบ
อาร์ จะถอยแล้วปลดเกียร์ ดีมาแล้วแกขับมาคนเดียวแล้วพลาดแบบงงๆก็สลับใบตีเพื่อนนี่เกาหัวกันหมดด้านหลังยังไม่ได้ตามมาแล้วตัดตัวแรกไปแล้วซิเนเจอร์ตรงนี้กำลังกำลังแย่แล้วเหลือสามคนแล้วกันทูน่ามีสี่ครบเลยด้านหน้ารอรับอยู่ตัวแต่จะอาร์เฮชช็อตใส่เซนซีเข้าหัวไปเนเอตัวนี้ระเบิดสวนมาจากเต้ครับเนี่ยแรกน็อกเข้าไปแล้วสุดท้ายรถระเบิดใส่เนเอตายไปครับซิเนเจอร์เอาคืน
และดูเต้ครับปาระเบิดไฟไปอีกลูกหนึ่งมานะฮะแบบนี้เอาเลยครับใครตายก่อนนี่คือพลาดเลยจะซวยเอาแล้ว เจ เค อาร์ ไปโดนน็อกไปแล้วไฟมาแบบนี้หมูเตะยังไม่โดนน็อกมาแต่ว่าสปาร์เกอร์ไปน็อกใส่สไตล์จีด้วยระเบิดไฟครับแล้วแบบนี้รู้ว่าเขาน็อกสองไป
ภาวนาฮะ โอ้โห พึ่งอะไร พึ่งอะไรไม่ได้ต้องพึ่งกันเองแล้วตอนนี้ต้องพึ่งกันเองแล้วตรงนี้ไคเซอร์ทูน่าไม่มีทางเลือกแล้วครับต้องบวกสถานเดียวสถานเดียวแล้วดู บี สาม เค ยิงแจมตัดเกมที่แล้วเพื่อจะมีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันก็สแปมกับตุก้าแต่ว่าตรงนี้ยังไม่จบ ไคเซอร์ทูน่าอยู่คนเดียวบอดบานแล้วต้องเจอกับสาม คิกเนเจอร์ครับแล้วเรียบร้อยครับตาบอกผมก็ท้ายตารางฮะแต่ว่าใครไม่เอาผมเอาใครไม่เอาผมเอาวันนี้ผมเอาครับผมแล้วผมเอามาห้ามาหกคิวแล้วจะเอาต่อ เอ ดับเบิลยู ตรงนี้กำลังโดนนวดอยู่แล้วอย่าให้โดนซ้ำโอ้โหแต่ว่าหลบไม่พ้นจริงสมัยแกครับตรงนี้ก็ไกลโอ้โห
แหมเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีจริงหรือเปล่าแล้วดีเคครับจังหวะนี้ยังไงโดนบูโซนลากเข้ามาแล้วจะเดินยัดใส่เพอร์เมูดมาแต่ว่าซ้ายมือแล้วดีเคเป้าหลายเป้าเหลือเกินครับแบบนี้พลาดเลยฮะสำหรับดีเคและขึ้นมาจังหวะนี้บอลเซนโดนยิงสวนน็อกเข้าไปแต่ว่าเอ็มเอสซีธีรทรจบแปดครับต่อสำหรับเจมส์ซ่าน่ารักมาแต่ว่าบอโบตายไปแล้วครับจบอันดับเจ็ดไปสวิตซี่ไปน็อกมาสวิตซี่
เฮ้ย
double knock มาเจมส์ซ่าน่ารักครับยังไงเหลือตัวไกลๆตัวเดียวแล้วฮะสำหรับลอสซันตอสครับ
แล้วเป็นไฟที่มีค่ากับ Illuminate มากๆเลยฮะท่านผู้ชมครับการันตีในการเข้ารอบโดยการเก็บปะบูสี่กดต่ำมาโดนล้อครับแล้วมันซุดลงอะเซนซีนุน่าจะยังรอดอยู่ครับ
เอาละครับแล้ววางเป้าขึ้นมาแล้วเป็นสวิตซี่เป็นน็อกใส่โอมมาจังหวะยิง trade เข้ามาแล้วโอมโดนซ้ำออกจากเกมมาแล้วเซนซียังไง เซนซีนตรงนี้ได้ยิงฟรีมาแล้วสอสมพงษ์กำลังจะโดนงัดสุดครับท่านผู้ชมครับแล้วดูฮะเจมส์สั้นน่ารักขึ้นมาเหลือแค่คนเดียวเลยครับสำหรับดิวซบนะฮะ
เรียบ โอ้เสร็จโจรนะฮะอย่างนี้มามอบครับผมโอ้โหมามอบนะฮะยกแก้งเลยครับผมสำหรับซอสส้มพงนะฮะสามคนมารับหลังครับผู้จะเคลียร์ครับแต่สุดท้ายนี่ฮะคนข้างหลังบอกไม่น่าถึงก็ไฟต้องปล่อยไปแล้วเซซินดูว่า Illuminate เดินมาแรงๆตรงนี้ข้ามมาแล้วตัด สามเค ก่อนครับอ้าวแล้ววงกิน ตายหมดเลยครับสาม
รอจังหวะใครเห็นก่อนครับแล้วซิกแซกขึ้นมาเห็นก่อน แล้วสวนมาซิกแซก headshot น็อกชิคเก้นอโลน
นี่ไง อุ้ยเหลือสองโพแท็กเดินเข้ามาเรียบ
ซ้ำ ซ้ำไปเอาละเทน็อกมาได้โพแท็กซ้ำซิกแซกออกจากเกมหนึ่ง kill มาแล้วก็ได้แคทต้องหลบก่อนต้องหลบก่อนแล้วหลบไปได้ด้วยนะครับแล้วดูครับจังหวะนี้ครับเบสวิกไปน็อกกินนี่ได้คิมซิวะไปน็อกโพแท็กแล้วสวนมาคิมซิวะไปน็อกเบสวิกก็ได้แคทโดนดับฝันหรือเปล่าท่านผู้ชม
กิมสิวะกำไรสุดๆนะเมื่อกี้ดับเบิลไปแล้วเรียบร้อยไหมแบบนี้โอ้เบนยังไงสวนไปเลดดอทเหลือห้าครับเบนจาบีสั่งโถมาแล้ว
ผมบอกก่อนเลยว่าโถมเข้ามาโถมเข้ามาจบตรงนี้ซิกแซกได้แต้มไปด้วยเปิมฟอกครับธนวัฒน์จอดอยู่เคซีอมัสกดมาเคซีอมัสรุ่นน้องดีเอ็มจีไปเอาเลยครับสำคัญครับจังหวะนี้แล้วแมคคาซี่ไปน้องธนวัฒน์ทีเอสได้แต้มมาเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ซ้ำไม่ได้นะ
เออ
มีโอกาสจะได้สองแต้ม kill ครับเดี๋ยวดูแมคคาซี่ตรงนี้ไปน้องทรูเคซี่แมคคาซี่ double knock ฮะ
สามน็อกเข้าไปแล้วฮะตอนนี้สำหรับคิวคอนเฟิร์มพันเหลือคนเดียว
เฮ้ยต้องเอา
เจเคอาร์คนเดียว
ต้องเอาต้องเอาต้องเอาฮะ
จิมขึ้นมาแล้วบอลเซฟไปน็อกสวิตขึ้นมาเหมือนกัน
แล้วบอลเซตเดี๋ยวนี้ไปเก็บสวิตช์ออกจากเกมแล้วบอลเซต double kill เจมออกจากเกมไปด้วยแล้วด้านล่างมีแจงคุณล้อมมาลอสโตสรอจังหวะยิงฟรีโฮโลแบริวเรียบร้อยครับแจงคุณล้อมน็อกไปแล้วโดนซ้ำออกจากเกมหรือเปล่ายังนะแล้วตัวสุดท้ายเจเยอร์เหลือคนเดียวไม่รอดแล้วครับลอสโตสไปเก็บแจนคูลอฟออกจากเกม้
โอ แล้วเขาได้ยินเสียงเมื่อกี้นี้หันไปครับ แล้วเราเสร็จเมื่อกี้ไปน็อกใครฮะท่านผู้ชมครับเหมือนจะไป Illuminate หรือเปล่าดูครับแล้วระเบิดลูกนี้ส่งไหมยังไม่โดนแล้วบอลเซฟบอกไปดีกว่าเพื่อน
โอ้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  โอ้ชุบชุบได้
โอ้โห เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งทิ้งกันตรงนี้เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โหเจเยอร์ระเบิดมาแล้วต้องเคจอนี้เป็นน็อกสไตล์จีของไกเซอร์ปิดบาสุก้าบอกผมยังมีซีนอยู่ต่อให้ผมไม่ได้เข้ารอบ เอส ซี เบน เอส ซี เบนด้านบนมากดลูดมาสุดท้ายโดน เจส เค น็อก เอส ซี เบนไปดีเคสไปเทรด เจส เค มาและไกลๆเคาะมาว่าไงครับเต้ครับไปน้องวงซิกเนเจอร์น็อกวงครับ
เอ้าเต้ยังไงนะครับไปดูอะไรตรงนี้
เคแมทัลลิก แล้วดูมาสวนมาจากสปาร์เกอร์เก็บวูซี่ไปน็อกไปหวังเจ้าแต้มคิวสปาร์เกอร์บานเหตุตรงนี้ว่าไงขำอยู่เคาะเคาะไปสปาร์เกอร์
เฮ้ย
double knock ไปบรรณวันไปเก็บ เอส ที เบนออกจากเกมไปเหมือน
แล้วโดดขึ้นมาเห็นเต็มๆสองคนหนึ่งคนหนึ่งน็อกยังไง double kill ไปจากเนรอสครับ
เรียบร้อยครับ โอ้โห Illuminate มังสีโสครับท่านผู้ชมครับ